สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะครับทุกคนอยู่กับคาลูกคุงนะก็คลิปนี้ผมจะมาดูกิจกรรมสายฟรีที่ ห้ามพลาดเลยนะผมว่าห้ามพลาดเลยดีกว่าทุกคน ก็มันอยู่ใน stage พิเศษนะครับทุกคน นี่ครับก็เป็นดาวเคราะห์ ฉลอง 7.5 ปีนะครับก็7 ปีครึ่งครับทุกคน ผมแนะนำให้เล่นด่านสุดท้ายนะครับก็มันเป็นด่านขนนกนะทุกคนก็ มีสูงสุดถึง100ขนนกนะครับตั้งแต่10นะ ก็แนะนำให้มีทีม point 100 2ทีมนะครับก็น่าจะคุ้มกว่านะแต่ผมก็ มีอีกมันขาดอีกตัวนึงครับทุกคนทีม point 100อ่ะความจริงผมมีนะครับแต่ก็มันตีป้อมไม่เข้าไงก็เลยเอาริวมาช่วยตีป้อมซะหน่อย ป้อมใน stage พิเศษเนี่ยนะครับทุกคนก็ ซ้ายแบบพริบจะตีแรงกว่านะ ไม่เชื่อไปลองได้นะครับทุกคนมันเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานมั้งทุกคนแล้วก็จะมีด่าน4นะครับแล้วก็ด่าน2นะครับ ก็ด่าน1ด้วย นี่ด่านหนึ่งด่านหนึ่งก็ต้องเล่นทำภารกิจนะครับถึงแม้จะเป็นเงินนะครับทุกคน มันก็จะมีภารกิจอยู่ตรงนี้ นี่ครับทุกคนได้ตั๋วด้วย ตัวฉลองนะครับผมก็สุ่มไป50 ครั้งแล้วทุกคนไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวผมเพิ่งสุ่มไปเมื่อวานนะครับเราดูตัวที่ ได้มาซิเมื่อวานนี้ อ่ะตัวนี้มันก็ใช้ได้นะครับทุกคนแต่ผมก็ เอามาใช้ดีไหมทุกคน ก็ได้อยู่นะแล้วผมดูก่อนผมมีเห็ดอยู่หรือเปล่านะทุกคน ไฮเปอร์ธาตุน้ำ โอเคผมไม่มีเห็ดก็สามารถปั้นมันใช้ได้ทุกคนก็ผมเหลือแล้วช่างมันเถอะปั้นมันเลยอ่ะ <coughs> อย่างน้อยมันก็มี combo หนืดใช่ไหม โอเค combo หนืดจริงๆด้วยครับทุกคน โอเคดูด้วยกับผม มันต้องขั้นธรรมดาสิ โอเค กบแดงผมมีเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าตัวได้นะทุกคนโอเคปั้นไปเลยแล้วกัน ซื้อสลับรางอะไรยัง ก็น่าจะขาดเยอะโอ้โหขาดเยอะเลย อ่ะค่อยไปผลิตก็ได้ครับทุกคนแป๊บเดียวนะครับทุกคน วันนี้มีรูนธาตุน้ำพอดีผมก็ อ่ะผลิตไปเลย5 อัน 5 อันก็บาทแล้วไม่พอ <laughs> ห้องทดลองเรียวนาดผมเล่นไปแล้วนะโอ้โหวันนี้โคตรดวงดีทุกคนกบ8 ดาวแล้วกบอันต้า <laughs> เป็นไงทุกคน คนมาพร้อมดวงนะแต่ก็เหมากระดานครับทุกคน ไหนดูซิเราย่อยอะไรไปบ้างดิ เราขาดแร่ม่วงใช่ไหมทุกคนผมก็เพิ่งย่อยไปเมื่อวานนี้นะ ด่านนรกผมก็จะไม่เล่นนะครับ โอเคย่อยนี้เท่าไหร่ ด่านนรกผมเล่นแค่นี้นะทุกคนก็เล่น อยู่แค่ด่าน4 5 6นะครับก็สำหรับผมคุ้มนะ ก็จะเก็บขนนกต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมขนนกผมมีอยู่ประมาณ 17,000 มั้งทุกคน ก็เยอะอยู่นะ 17,000 ต้องใช้ประมาณ600ใช่ไหม600ถึงจะ อ่ะ เอาครบ600ก่อนทุกคนโอเค โอเคเราก็ใส่เครื่องผลิตเลย โอเคผมผลิตไป5อันแล้วเราค่อยมาดูแล้วกันนะครับทุกคนอีก7ชั่วโมงกว่า ครับเราก็มารับของตรงนี้ นี่ก็เป็นวอลพาร์คนะครับผมก็ไม่ได้เปิดนะครับผมเป็นสายฟรีนะครับทุกคน สายฟรีอีสปอร์ตก็ไปตามพี่ศิลปะนะครับ โอเคครับ PP ผมก็ตกลีกหรือยังเราไปดูกันก่อนนะ โอเคยังไม่ตกนะครับก็น่าจะจบแค่เพชร3นะอาทิตย์นี้แล้วผมค่อยมาตีเผื่อขึ้นเพชร2ได้นะครับทุกคน โอเคก็คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ